จังหวัดจันทบุรีประกอบพิธีปิดป่าเปิดเขาบวงสรวง พร้อมทั้งเปิดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทพวง เขาคิชฌกูฏประจำปี 2567 ค่ะ ซึ่งคิวรถนะคะก็พร้อมที่จะต้อนรับนักแสวงบุญขึ้นเขาตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 9 เมษายนนี้ค่ะ ที่วัดพลวง สันเขื่อนพลวง และลานพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏพระครูประดิษฐ์ศาสนสารศาสนการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอิน ประธานที่ปรึกษามูลนิธิพระพุทธบาทพลวง นำพุทธศาสนิกชน นักแสวงบุญ ร่วมพิธีแสดงมุทิตาจิต ขอพรหน้ารูปเหมือนบูรพาจารย์ และกล่าวคำสักการะบูชาบูรพาจารย์ ที่บุกเบิกงานนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง ให้การจัดงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีปีนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นค่ะ หลังจากนั้นที่บริเวณสันเขื่อนพลวงพลโทชิดสนุพงษ์รอดสิริ แม่ทัพภาคหนึ่งพร้อมด้วยนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชน ประชาชน นักแสวงบุญร่วมพิธีบวงสรวง ปิดป่าเปิดเขาค่ะ โดยพระครูประดิษฐ์ศาสนาการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอิน ประธานที่ปรึกษามูลนิธิพระพุทธบาทพวง เป็นประธานสวดคาถาปิดป่าเปิดเขา ตามความเชื่อให้การจัดงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพวง เป็นไปด้วยความราบรื่น นักแสวงบุญนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปบนยอดเขาสะดวกปลอดภัยค่ะ โดยปีนี้งานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏประจำปี 2567 จะเปิดให้บริการประชาชนนักแสวงบุญ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขา ระหว่างวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ถึง 9 เมษายนค่ะ ซึ่งเป็นงานประเพณีที่จัดขึ้นปีละครั้ง ภายในระยะเวลา 2 เดือน และปีนี้ผู้ที่ประสงค์ที่จะเดินทางขึ้นรถไปนมัสการรอยพระพุทธบาท มีจุดบริการรถขึ้นเขาที่คิวรถวัดกระทิง และคิวรถวัดพลวงค่ะ อัตราค่าบริการสำหรับนักท่องเที่ยวผู้แสวงบุญ ค่ารถยนต์บริการขึ้นลง 200 บาทต่อคนค่ะ ค่าเข้าอุทยานชาวไทยผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปฟรีค่ะ ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 200 เด็ก 100 บาท สามารถจองขึ้นรถผ่านแอป KCKQ พระบาทเขาคิชฌกูฏหรือ Walk in ได้ตามสะดวกค่ะ โดยคิวรถมีรถพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง ด้านสถานที่และถนนขึ้นเขา ก็มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มีการขยายเส้นทางให้กว้างมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยในการเดินรถสวนทางกันในระยะทาง 7 กิโลเมตร ส่วนทางเดินเท้าระยะทาง 1 กิโลเมตร จากลานพระศิวลี มีการปรับภูมิทัศน์ ปรับปรุงขั้นบันไดให้กว้างและก็สะดวกเพิ่มขึ้น แต่ไม่ส่งผลต่อธรรมชาติที่สมบูรณ์ นอกจากนี้เส้นทางเดินธรรมชาติที่ขึ้นเขายังจัดจุดพักผ่อนไว้หลายจุดด้วยค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักแสวงบุญทุกช่วงวัย ได้เดินขึ้นไปกราบไหว้ และได้แวะพักเหนื่อย จนถึงบริเวณลานหินลูกบาศก์และรอยพระพุทธบาทอย่างปลอดภัยค่ะ